มี มีอาคารข้างหน้าค่ะ ที่เขาซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ แล้วเหมือนเขาไปพ่นสีดาดฟ้านะคะ พอพ่นสีดาดฟ้า เสร็จเนี่ย เหมือนกับว่ากระป๋องกระป๋องสเปรย์นะคะกระป๋องสีเห็นไหมคะ กระป๋องสี เหมือนเขาปาลงบนหลังคาโรงงาน นะคะคุณ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มันมันไม่ควรทำใช่ไหม มันไม่ควรทำใช่ไหมคะ เพราะว่า เออคุณเอาขวดน้ำขึ้นไปกินบนดาดฟ้า ใช่ไหม คุณเอาขวดน้ำขึ้นไปกินบนดาดฟ้า คุณเอาสเปรย์ขึ้นไปพ่นสีบนดาดฟ้า คุณก็เก็บลงมา ไม่ใช่ว่าปาลงหลังคาโรงงานนะคะ แล้ว พอกระเบื้องมันแตกมันร้าวอะคุณ มันอะไรรู้ไหม ฝนนะมันรั่วลงข้างล่าง ฝนเนี่ยค่ะปาแล้วก็มันเป็นอย่างเงี้ย นะเวลาปาแล้วมันไม่ มันไม่ขึ้นหลังคาน่ะ มันก็ มันก็ตกลง แน่นะคะ ตรงนี้มันเป็นแค่แผ่นบอร์ดนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็แตก ใช่ไหมคะ มันก็แตก แล้วมันก็ คือว่าคนเราอ่ะคุณ จิตสำนึกคนมันต้องมีใช่ไหม ใช่ไหมคะ จิตสำนึกคนมันต้องมีใช่ไหมคะ มันใช่ไม่ใช่ว่ามักง่ายค่ะ คือตอนขาลงเนี่ย กระป๋องสเปรย์พ่นรถพ่นสีรถนะคะ ขวดน้ำที่เอาขึ้นไปกิน เนี่ยค่ะ ไม่มี คือไม่มีสำนึกว่าจะต้องเอาลงมา แล้วก็เอาปาลงหลังคาโรงงานเนี่ย มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่า คนเราอะอยู่ด้วยกันเนี่ย บางทีมันต้องมี มันต้องมีสำนึกเนาะ สามัญสำนึกอะค่ะ เรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะต้องมาบอกกันเลย โอ้ย ไอ้ลมแรงค่ะ มันพัดประตูดาดฟ้ากระแทกเข้ามา เนี่ยนะคะ มัน บางทีนะเออ ความมักง่ายของคนนะคุณ ความมักง่ายของคนค่ะ มันทำให้ ถ้าเราพูดเนี่ย บ้านติดกันก็มีปัญหาใช่ไหม เออ ถ้าเราพูดไปบ้านติดกันก็มีปัญหา ถ้าเราไม่พูด เนี่ย เราก็ต้องมา มาซ่อมแล้วการขึ้นที่สูงเงี้ย เนี่ยคุณดู การขึ้นที่สูงๆแบบเนี้ย เวลาช่างเขามาเนี่ย ช่างเขามาเนี่ย ช่างเขาก็คิดเงินแพงนะคะ มามาเปลี่ยนกระเบื้องสองสามแผ่นเนี้ยคุณ เออ แล้วก็ขึ้นที่สูงอะ่ะ มันก็เป็น ไม่รู้จะพูดว่าไงค่ะ ต้นไทร ต้นไทรออกระเบียง ทีนี้เราก็ไปบอกเขาว่า เออ มันมีไทรอ่ะ ช่วยดึงออกได้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวอ่ะรากเข้าตึก แล้วตึกมันผนังมันจะร้าว แล้วถ้ามันลงระเบียงมันก็จะเป็นเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรอย่างเงี้ยคุณ เวลาฝนตกอ่ะ น้ำฝนมันจะเข้าไปไปกัดเหล็กอ่ะทำให้เหล็กเป็นสนิมมาคุณเหล็กมันก็จะระเบิดนะคะ เออ ทีนี้ก็ปูนมันก็จะพัง ปูนมันก็จะแตก เขาก็ไม่สนใจ เนี่ยค่ะ เราไปพูดมากก็ไม่ได้ ก็บอกเขาว่าขอเข้าบ้านเขาได้ไหม เดี๋ยวให้คนงานอะเข้าไปปีน เขาก็บอกว่าเขาไม่สะดวกให้เข้าบ้านนะ ทีนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ พอหลายๆปีมามันก็ต้นใหญ่อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ ต้นใหญ่ขนาดเนี้ย เออ เนี่ยค่ะ ต้นไทร เนี่ยคุณ มันสูง เอ่อ ช่วงหนึ่งของตึกอะ มันคือ การขอกันเนี่ย การขอกันเนี่ยนะ คนก็ไม่ใช่ว่า เออ ไม่ใช่ว่าไปขอเขาก็ไม่ทำ